เดี๋ยวให้พี่โอพูดถึงรายละเอียดของเจ้าบิ๊กเคให้ฟังว่าเป็นลูกของควายตัวไหนนะครับพ่อตัวไหนแม่ตัวไหนนะครับผม
บิ๊กเคก็เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดครับก็เกิดจากการผสมจริงของบิ๊กเบิร์ดที่คอกใจแสวงฟาร์มครับที่คอกเสี่ยอุ่นที่หนองบัวลำพูครับ
ครับผม
ส่วนสายแม่เขาก็เป็นลูกสาวของโบซีพี โบซีพีก็เป็นลูกของปานสุรินทร์ครับ
นะครับโบซีพีที่อยู่ชัยภูมินะครับ
ครับ
เป็นลูกของปานสุรินทร์
ครับ
นะครับวันนี้ก็ ยินดีกับพี่ทั้งสองท่านด้วยนะครับที่
ครับ
ได้มีการส่งมอบกันนะครับแขกเขือก็มาเป็นสักขีพยานแล้วก็เป็นเกียรติในงาน นะครับตัวนี้ส่งมอบในราคาเท่าไหร่ครับผมตอนนี้
2,500,000 บาทครับ
2,500,000 บาทนะครับ ราคาที่ส่งมอบก็เป็น 2,500,000 บาทนะครับจากฟาร์มของพี่โอชัยยันนะครับมาสู่ฟาร์มของผู้ใหญ่ป๊อบนะครับที่อำเภอพนัสนิคม
ครับ
นะครับ ตัวนี้ ถ้ามาอยู่ที่ฟาร์มของผู้ใหญ่ป๊อบแล้วเนี่ย เรื่องของ การผสมเรื่องของการจำหน่ายน้ำเชื้อนี่มีการวางแผนไว้หรือยังครับ
ก็สำหรับเจ้าบิ๊กเคนะครับที่วางแผนหรือโครงการไว้ก็จะมีเรื่องของการรับผสมจริงไปกลับนะครับ ครั้งละ 5,000 บาทรับประกัน 3 ครั้งนะครับ ส่วนแล้วก็จะมีฝากรับเข้าโครงการแม่ละ 15,000 15,000 บาท ก็คือ ภายใน 45 วัน
ตรวจท้องสี่
ตัวท้อง 15 วัน แล้วก็เราจะคิด ค่าเลี้ยงดูวันละ 200 บาทครับ แล้วส่วนเรื่องของน้ำเชื้อ ที่ได้ ต่อไปน่าจะเริ่มรีด เพิ่มเติมก็คือจะจำหน่ายอยู่ในชุดละ 5,000 บาท 12 หลอดครับ ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือเกษตรกรที่สนใจในเรื่องของพันธุกรรมของบิ๊กเคนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อกับผู้ใหญ่ป๊อปนะครับอีกตัวใหม่น่าจะเป็น
แนวทางครับ
เพชรมั่นคงเนาะ ที่จะย้ายมาเนาะ <laughs> เพราะว่า ผมคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยถ้าเพชรมั่นคงย้ายเนี่ยก็คงจะเป็นแบบสถิติใหม่นะฮะสถิติใหม่นะครับเพราะว่าแกเลี้ยงควายตัวผู้เนี่ยได้แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าตัวผู้เนี่ยคือมาอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็ไป นะครับ สำหรับเพชรมั่นคงนะครับรายละเอียดที่ผมไปถ่ายมาก็ได้แจ้งกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับในเรื่องของรายละเอียดของเพชรมั่นคงนะครับถ้าใครที่สนใจก็ จองน้ำเชื้อกับพี่โอได้โดยตรงนะครับผม
ไปโชว์ที่ไปก่อน3 วันหรือ2 วัน เอาไปประกวดไปวันเดียวกลับ เอาเยอะไปเยอะเลย
ผมบอกเนี่ยผมว่าไปอาทิตย์นึงอ่ะ
มันโคตรดีนะ
พี่น็อต ทำเสื้อแล้วนะครับทำเสื้อแล้วนะทำเสื้อนะ
เสื้อยังไง
เอ้าหัวหมูอะไร
หัวหมูลงไป
โอ้ฉายานี่ตั้งมาเลยทำเลยนะครับ
แกงหัวหมูทะลวงฟัน
แกงหัวหมูทะลวงฟันครับผม
แล้วไปก่อนเนี่ยไปโชว์ควายอย่างเงี้ยเรื่องน้ำเชื้อนี่เราอยากให้ขาดเราต้องเตรียมไว้
ครับ